สวัสดีครับ FC ทุกท่านและ FC เก่าใหม่นะครับ วันนี้เป้จะมาอัปเดตนะครับสต็อกของเพชรยนต์นะครับ ว่ามีรถอัลติสรุ่นไหนยี่ห้อไหนสีอะไรนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่นะครับ และใครออกได้บ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตและรีวิวแบบไม่ละเอียดนะครับ แต่รีวิวทุกคันนะครับ ให้ได้รู้ว่ามีคันไหนบ้างนะครับ และชอบคันไหนนะครับ บอกเลยว่าให้แคปจอหรือจำทะเบียนนะครับ แล้วโทรหาผมนะครับ ที่เบอร์ 0947894848 นะครับ เบอร์นี้ โทรมาเลยนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ ทักแชทโทรหาผมได้เลยนะครับ ผมอยู่ที่เสรีไทย 70 นะครับ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ใครถ้าอยู่ใกล้นะครับในกรุงเทพมาดูรถได้นะครับโทรผมได้เลย หรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมากนะครับ ผมสามารถส่งรถสไลด์ไปถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ อยากขอรายละเอียดรถเพิ่มเติมนะครับทักแชทโทรหาผมได้เลย เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่โทรได้แล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา บอกกันแล้วคันนี้ตอนนี้อัลติสมีโปรอะไรบ้างนะ โปรนะครับบอกเลยว่าโปรหมดแค่ 31 ธันวานี้นะครับ FC เก่าใหม่ที่เคยโทรมาหาผมแล้วนะครับ แล้วยังไม่มีฤกษ์ออกรถนะครับ โทรมาผมเลยนะครับ พร้อมโปรนี้หมดแค่ 31 ธันวานี้นะครับ โปรนี้คืออะไร มีโปรขับฟรี 90 วันนะครับ โปรดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 เริ่มต้นนะครับ และนะครับก็เป็นชุดกล้องหน้า แถมให้อีกนะครับ แล้วก็ประกันฉุกเฉิน W Smart แถมให้อีกนะครับ โปรนี้หมดแค่ 31 ธันวานี้เท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ โปรนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าพลาดนะครับกำลังหารถไปใช้สักคันเป็นรถเก๋งขนาดกลางปัญหาไม่จุกจิกนะครับ ผมแนะนำเป็น Toyota Corolla Altis เลยนะครับ เป็นรถยอดนิยมนะครับ ยอดขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยและของโลกนะครับ สามารถเช็คข้อมูลยอดขายนะครับ ได้ที่เว็บเลยนะของ Toyota นะครับ อ่ะ มาในจุดแรกนะครับ บอกเลยว่าคันนี้จะเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นรถสีดำหายากนะ ทะเบียนคันนี้นะครับ 8663 กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรถโฉม ปี 18 นะครับ รถคันนี้บอกว่า เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ สีเดิมๆไม่เคยเคลียร์ไม่เคยกลับสีนะครับ รถไม่เคยเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ชุดคันนี้ชุดแต่งนะต่างๆ เป็นบอดี้เดิมของโรงงานนะครับ คันนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ รถที่เป็นโฉม Minor Change นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถตั้งแต่ปี 17 ขึ้นมานะครับ ปี 17 ขึ้นมาจะเป็นโฉม Minor Change นะครับ รถจะมีความเรียวสปอร์ตมากกว่าตัวปี 16 15 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะ จะทำเทียบให้ดูว่า 2 ปีนี้ 16 กับ 17 เนี่ย ก่อนที่จะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนโฉมครับ มันเป็นยังไง มันต่างกันยังไงนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ไว้เลยนะครับ สาระดีๆ ความรู้ดีๆเดี๋ยวผมมีให้นะครับ คันนี้ถ้าเป็น multi ไฟ multi-reflector นะครับโฉม minor change นะครับสีดำสภาพเดิม มีริ้วรอยไมโครไมโครธรรมดาอย่าผมขัดสีสปาให้นะครับ บอกเลยรถสภาพกริบๆเลยคันนี้นะครับรถปี18คันนี้ไมล์190,000นะครับรถเป็นรถมือเดียวนะรถมือเดียวนะครับ เป็นตัว 1.6G นะครับ รถปี18 439,000นะครับได้อะไรบ้าง ชุดภายในบอกเลยเป็นสีเบจสีครีมสภาพเดิมๆนะครับพวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start เกียร์เป็น CVT Sequential Shift แบบออโต้นะครับเบรกมือ manual นะเบาะสีเบจสีครีมแบบนี้บอกเลยครับ กำเงินมาไม่ต้องกำไป 800,000นะครับเพื่อไปซื้อป้ายแดงนะครับซื้อกำเงินมาแค่ 400,000 ซื้อสดได้เลยนะครับหรือไปจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับออกได้ทุกอาชีพไม่ติดแบล็คลิสต์ออกได้เลยนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับโฉมสวยๆแบบนี้เป็นรถสามัญประจำบ้านยอดนิยมนะครับสวยหรูอยู่แล้วไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้แคปรูปโทรมาผมนะครับ ส่วนคันต่อไปนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับโฉมเดียวกันปีเดียวกันนะครับรถ สภาพสวยเหมือนกันนะครับแต่ต่างตรงสีนะครับใครชอบสีบรอนซ์นะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่ เปื้อนเลอะแล้วมันไม่เห็นรอยนะครับบอกไว้ดูแลรักษาง่ายนะครับ รถปัญหาไม่จุกจิกนะครับแม็กมาในโฉมแบน two-tone กราฟิกแบบนี้ปัดเงาเทาดำนะครับ รถสภาพสวยหรูไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรถ สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานคัดเกรดมาให้แล้วนะครับ กระจังหน้าสวยๆกระจังหน้าสีเงาโครเมียมไฟ multi-reflector แบบนี้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนนะครับรถเนี่ยกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ แถมคันนี้ได้เป็น Smart Entry มาแล้วนะเป็นกุญแจเป็น keyless แล้วนะครับ สภาพภายนอกสภาพภายในนะครับบอกเลยสีผิวพรรณชัดเจนสวยๆแบบนี้นะครับ ซื้อที่นี่เท่านั้น ไฟท้ายที่ได้มาเป็นปลายดาบซามูไรแบบ LED นะครับทะเบียนคันนี้ 4230 นะครับ สนใจคันนี้รีบทักหาผมโทรหาผมนะครับเพราะเดือนหนึ่งผมขายอัลติสอย่างเดียวนะครับ 50-60 คันเลยนะครับ แล้วรถเนี่ยมีหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นใครชอบแบบไหนสีอะไรทักหาผมโทรหาผมได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับคันนี้จะเป็นสีขาวนะสีขาวยอดนิยมและเป็นสีหายากมีเข้ามาน้อยมากๆครับเพราะเลยเข้ามาแล้วก็ออกไปไวนะครับเพราะเป็นรถ สียอดนิยมนะครับสีขาวก็ดำเนี่ยเป็นสีที่หายากนะครับ ส่วนตัวรถนะครับ body ต่างๆเนี่ย สวยๆเดิมๆไม่มี รอยบุบรอยชนใดๆเลยนะครับ ทุกคันที่ผมถ่ายนะผมจะรีวิวแล้วผมก็จะ QC ให้ก่อนนะครับว่ารถเนี่ยเคยโดนอะไรมาไหมนะครับ ถ้าโดนมานะผมก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะมันจะไม่เสียจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆสีเนียนๆแบบนี้ไม่มีกับสีนะทุกคันของเราไม่มีกับสีนะครับ ไม่มีกับสีไม่มีเป็นเครื่องใดๆนะครับรถต้องสภาพเดิมๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้รถสภาพเดิมๆนะครับขายได้ราคากว่ารถแต่งนะบอกเลยนะครับ รถขายรถที่เป็นรถแต่งคงแต่งเครื่องนะบอกเลยว่าราคาตกนะครับตกไวมากและไฟแนนซ์ไม่รับจัดด้วยนะ ดังนั้นซื้อรถขายรถนะครับใช้รถเดิมๆนะครับ มันจะไม่จุกจิกกับเรานะ คันนี้กระจังหน้าเป็นสีดำรางน้ำ4แถบแบบนี้นะครับโฉม minor change ทะเบียน 7781 ทะเบียนสวยด้วยนะ กระจังหน้าโครเมียมไฟหน้า multi-reflector ของเงาสวยๆแบบนี้นะครับแต่เครื่องกันชนต่างๆบอกเลยสภาพเดิมๆสวยๆพร้อมใช้งานคันนี้ราคาตั้งขายอยู่เท่าไหร่นะครับ 469,000 บาทเป็นตัว 1.6G ทั้งหมดเลยคันนี้ปี 18 นะ คันนี้อย่าพลาดครับคันนี้ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันว่า ไม่ถึงแสนนะไม่ 90,000 เองนะครับอย่าพลาดนะครับคันนี้ไปไวนะคือเพิ่งเบนซินรถเจ้าของมือเดียวนะครับ 469,000 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะ ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับ สภาพสวยเดิมๆน่าใช้น่าคบหานะครับข้างใน ของเขานะโฉมจะเป็นสีเบจสีครีมแบบนี้นะครับสภาพภายในนะกิ๊บๆนะครับกิ๊บๆเลย เบาะสีเบจสีครีมไม่มีเจ็บไม่มีช้ำใดๆเลยนะครับเนี่ยรถสภาพเดิมๆสวยๆน่าใช้นะครับ รถทุกคันผมคัดเกรดมาให้แล้วนะครับรถจะมีโฉมนะครับ เป็นโฉม minor change แล้วก็เป็นโฉมตัว all new นะครับตัว new นะ คันนี้ก็สีขาวเช่นกันนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นรถปี 16 นะ รถคันนี้ปี 16 นะครับเป็นรถปลายปีนะมันเลยได้โฉม minor change คันนี้พิเศษสุดๆครับเพราะว่าราคาไม่ถึง 400,000 นะครับคันนี้น่าสนใจตรงที่รถราคาไม่ถึง 400,000 นะครับ คันนี้ราคา 469,000 นะ แต่พอมองมาครับหน้าตาเดียวกันเลยโฉมเดียวกันด้วยนะครับ แต่ราคาห่างกันไปเกือบแสนนะครับคันนี้ 389,000 บาทนะ 389,000 บาทผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้ใครสนใจรีบโทรหาผมเลยนะครับ ผมยังไม่ได้เอาไปรีวิวเดี่ยวๆนะครับแต่ทุกคันนะครับบอกเลยสเปคภายในเหมือนกันหมดต่างกันตรงสีแล้วเลขไมล์แล้วก็ตัวราคานะครับคันนี้เป็นโฉม minor change ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้พิเศษเพราะราคาถูกด้วยนะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะครับมีสลิปเงินเดือน อาชีพชัดเจนตรวจสอบได้นะครับรายได้นะครับบอกเลยว่า 15,000 บาทขึ้นไปนะครับออกได้เลยนะหรือไม่ถึงก็ได้ครับ 14,000 12,000 ขอไม่ติดแบ็คลิสต์ก็พอครับ เพราะติดแบ็คลิสต์บอกเลยว่าออกจริงออกไม่ได้นะอย่าไปฝืนเลยครับพี่หาคนอื่นออกแทนผมบอกก่อนนะ กระจกไฟฟ้าสีขาวโทนเดียวกันกับตัวรถนะครับรถสวยๆสภาพเดิมๆนะครับ สีมีให้เลือกนะครับมีสีขาวสีดำสี บรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีเทาดำนะแต่สีเทาดำนะบอกเลยมาแล้วไปไวมากๆครับอย่างเช่นคันนี้ ตัวที่เป็นเทาดำนะแต่เป็นตัว minor change นะไม่ใช่ตัว new อย่างนี้นะมาปุ๊บไปปั๊บนะครับดังนั้นรถมาไวไปไวอย่าพลาดนะครับบอกเลย อ่ะ คันต่อไป คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะป้ายรถเข้าใหม่เนาะ ก็ปี 18 ราคาอยู่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้ราคาไม่ติดนะผมไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเนาะเรื่องราคาแต่อยู่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับราคามี 419 4050 แล้วก็ 439 นะครับประมาณนี้ รถสภาพสวยทุกคันคัดเกรดมาให้แล้วถ้าไม่อยากโดนรถย้อมนะครับแนะนำให้ซื้อกับผมนะครับ เป้ คัดรถแต่เกรด A เท่านั้นมาให้นะครับ ส่วน สีบรอนซ์นะบอกเลยมีประมาณ20กว่าคันนะสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้เป็นโฉมนะคันนี้เป็นโฉมก่อน minor change นะครับจะสังเกตว่ากระจังหน้าของเขานะครับ จะเป็น3แถบแบบนี้ใช่ไหม เป็น3แถบนะครับแล้วความหรี่ความเรียวของไฟหน้านะครับตรงนี้ มันจะดูแบบใหญ่กว่านะความกว้างมันจะใหญ่กว่านะครับก่อน minor change เดี๋ยวผมไปเทียบให้ดู มาดูก่อน minor ก่อน อันนี้ก่อนนะครับอันนี้ minor change แล้วเห็นไหมครับ ปลายของเขาเนี่ยอันนี้เป็นหรี่ปลายดาบซามูไรเห็นไหมครับปลายข้าวหลามตัดแบบนี้แต่ตัวที่เป็นก่อน minor change เมื่อกี้เห็นไหมครับมันตัดลงนี่เลยทื่อๆเลยนะครับและมีปีกกระจังหน้าเนี่ยมีแค่มี3นะแต่นี่มี2เห็นไหมครับเนี่ยครับคือความต่าง แล้วก็ตัวพวกเรื่อง keyless กุญแจต่างมันได้ต่างกันนะครับ แล้วก็ตัว Smart Entry เห็นไหมครับว่ามันจะไม่ได้เนี่ย มันจะไม่มีตรงนี้ครับไม่มีแถบ2ปุ่มตรงนี้นะครับนี่คือก่อน minor change นะ เห็นไหมครับแล้วข้างในครับบอกเลยว่ามันจะเป็น keyless แบบจะเป็น key ไขแบบนี้ครับกุญแจไขนะจะไม่ใช่ keyless นี่คือข้อแตกต่างของเขานะครับ ภายในตรงอย่างอื่นนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับเกียร์เหมือนกันนะครับพวงมาลัยเหมือนกันแต่ต่างตรงไหน ตรงแอร์ครับแอร์ จะเป็นแบบรูปใบไม้แบบนี้เนาะคล้ายๆรูปกระจกนะครับแต่ปรับให้ได้แค่ซ้ายขวาขึ้นลงนี้แต่ที่เป็น minor change แล้วมันจะปรับได้360องศาแบบวงกลมกราฟิกเลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับวิทยุ AM FM นะครับมันจะต่างกัน เห็นไหมครับ มันจะเป็นจอเล็กๆแค่นี้เองแต่ว่าจะเป็นของตัวใหม่นะไอตัว minor change ครับมันจะเป็นจอใหญ่ๆเลย แล้วก็จอเป็นเรืองแสงสีน้ำเงินออริจอนแบบนั้นเลยนะครับ นี่ความต่างก็เลขเรือนไมล์ก็ต่างกันนะครับ ดังนั้นราคาก็ต่างกันเช่นกันนะครับราคาก็จะ soft กว่านะ แต่สภาพบล็อกห้องเครื่องนะบอกเลยว่าห้องเครื่อง เหมือนกันนะครับห้องเครื่องเหมือนกันนะตัวเครื่องตัวบล็อกเดียวกันนะครับแต่โฉมนะครับโฉมมันต่างกันนะครับแล้วก็ลูกเล่นมันต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ใครชอบคันไหนนะครับ ทักแคปรูปหรือโทรหาผมจำทะเบียนก็พอบอก6729 6793นี้แล้วโทรหา คุณเป้ครับผมมีรถคันนี้ผมสนใจนะครับอยากได้แล้วก็โทรหาผมได้เลย0947894848นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ จะเป็นรถ สีบรอนซ์เงินนะครับเป็นโฉม minor change แล้วนะครับ โฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็นตัวปี 19นะคันนี้ตัวรถปีใหม่ๆนะครับปีใหม่สภาพกริบๆเลย ทะเบียนคันนี้ทะเบียนสวยนะทะเบียน 970 นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะ8กอ970 นะครับ โฉม minor change สีบรอนซ์เงิน รถคันนี้ปี 19 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับไมล์180,000นะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเลขไมล์นะครับรถเข้าศูนย์อะไรที่คนถึงเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เลยนะครับไม่ต้องไปขับไปซ่อมไปนะ ปัญหาจุกจิกน้อยมากๆครับคันนี้ผมขายไปบอกเลยว่าปัญหา feedback มากลับมาน้อยมากๆเลยนะครับ ภายในสีเบาะสีเบจสีครีมนะครับสภาพเดิมนะครับ นั่งได้ 5 คนนะครับเบาะหลังนั่ง 3 หน้านั่ง 2 เนาะ ตัว minor change คือข้อดีเขาตรงนี้ครับนี่มี fast charge ให้ 2.1 แอมป์ให้มาถึง2 channel เลยนะให้มาถึง 2 จุดเลยนะครับ กระจกไล่ฝ้ามีให้เหมือนกันบล็อกเดียวกันนะครับ สภาพสวยเดิมตอนนี้คันนี้ทะเบียนสวยนะ8กอ970 ทะเบียนเลข 3 ตัวด้วยนะโฉม minor change แม็กปัดเงา two-tone สภาพสวยๆนะครับบอกเลยเห็นของจริงนะครับคุณจะหลงรักมันเพราะมันทั้งประหยัดทั้งอึดถึกทนอะไรหาง่ายไม่จุกจิกมือใหม่มือเก่าครับ ยิ่งผู้หญิงเนี่ยชอบใช้เพราะว่าอะไรครับมันไม่จุกจิกดูแลง่าย เติมน้ำมันนะครับพอถึงเวลาแค่พอถึงหมื่นโลหมื่นโลเขาเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องนะครับ พอถึงหมื่นโลเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับใช้น้ำมันเกรดดีๆหน่อยนะครับลงทุนกับมันหน่อยก็เปลี่ยนทีก็ 2,500 3,000 แค่นั้นเองนะครับถ้าไม่เข้าศูนย์ก็เข้าตามอู่ก็ได้ครับขออู่ตามอู่ตามปั๊มเงี้ยครับที่มีใบการันตีรับรองคุณภาพนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว new นะเป็นตัว new นะครับตัว new เนี้ย เป็น Altis เหมือนกัน แต่โฉมมันต่างกันนะครับทั้งซ้ายกับขวาจะเห็นเลยนะครับ อันนี้เป็น minor change แล้วนะครับแต่อันนี้เป็นตัว new นะ 1.6G ตัว new เหมือนกัน แต่ความต่างเห็นเลยครับมันจะมีความ สปอร์ตความดุมากกว่านะครับ แต่ภายในความกว้างเท่าเท่ากันนะครับความกว้างเท่ากันนะครับ แต่ความรีความเรียวความสปอร์ตผมให้ตัวใหม่เนาะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับแล้วการวางการจัดบล็อกนะครับของไฟนะ จะเห็นว่า เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับที่ มันต่างมานะมันต่างกันเลยเห็นไหมแล้วการวางบล็อกวางโซนนะครับมีความรีความเรียวความสปอร์ตมากกว่าตัว minor change นะครับนี่คือข้อแตกต่างของตัว Altis นะครับ รถสภาพสวยๆราคาต่างกันนะครับราคาตีว่าต่างกันอยู่ประมาณ 100,000 บาทนะครับ รถคันนี้ ตัว new รถปี 19 ไมล์ 119,000 นะครับ รถมือเดียวราคา 500,000 มีอะไรให้บ้างเปิดมานะครับสภาพภายในเบาะเลยครับเป็นเบจสีครีมขาวๆแบบนี้นะครับแจ่มๆดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตนะครับแบบนี้เลย รถสวยๆหัวเกียร์เนี่ยจะบอกเลยคล้ายๆกับของเบนซ์พวกนี้เลยนะครับของพวกเบนซ์เลยนะ เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับเบาะเป็น bucket seat เป็นแบบสี เทาๆดำเป็นตัดกับสีขาวแบบนี้สภาพสวยๆนะครับ แล้วก็มีการแต่งพวกคอนโซลต่างให้มีความนูนความหรี่แบบ ตัว สปอร์ตนะครับแล้วก็มีเพิ่มตรงจอมาเนาะจอเป็นแบบตั้งแบบนี้จะติด เพิ่มเป็นจอ Android ก็ได้นะจอ Android 8 นิ้ว 12 นิ้วเพิ่มก็ได้เลยครับเป็นจอ touch screen อย่างเงี้ยก็ได้นะครับแล้วติดร้านนอกหรือให้เราติดก็ได้นะครับอันนี้ได้หมดเลย นี่แหละครับคือ ความเรียวความสปอร์ตของเขานะครับเรียกว่าแต่งมาสวยโดดเด่นกว่าเดิมนะครับ เปิดมาภายในนี่เลยสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ภายในความกว้างเท่ากันนะ ไป ใครสนใจคันไหนนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ มีสีเทาดำมีสีบรอนซ์เงินนะครับ มีสีบรอนซ์เงินนะ ราคานะครับคันนี้ถูกกว่านะคันนี้อยู่539นะ539นะครับผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทนะ ทะเบียน5767ทะเบียนสวยมากๆ อ่ะมาต่อครับคันนี้ คันนี้เนาะคันนี้จองแล้วนะจองแล้วนะครับ ตรงนี้จองหมดแล้วนะ ก็ จริงๆก็มีอีกนะ แต่เบื้องต้นอยู่ก็เป็นสเปคประมาณนี้นะครับรถอัลติสนะสเปคประมาณนี้เลยนะครับ แต่เรามีอีกประมาณ 40 คันอยู่ข้างหลังนะ อยากได้คันไหนนะครับถ้าสนใจตัวอัลติสนะครับผมมีให้เลือกนะครับผมส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมได้นะครับอยากได้สักคันเอาไว้ใช้นะครับแนะนำให้รีบโทรหาผมนะครับ Altis เกรด A นะครับทุกคันการันตีรถสภาพเดิมๆสวยๆเอาไปใช้ ยาวๆนะครับเป็นตัวนี้เลยขับล้านกิโลก็ยังขับได้ต่อนะครับ ก็คือ Altis นี่เองนะครับจะเป็นสีขาวสีเทาดำสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับดังนั้นใครอยากได้นะครับ รู้ตัวเองว่าเป็นพนักงานบริษัทพนักงานที่มีเงินเดือนนะครับมีสลิป ตรวจสอบได้นะครับที่โรงงานชัดเจนโรงงานจะลงทำโรงงานหรือบริษัทนะครับรายได้เอา12,000ขึ้นไปก็ออกได้แล้วนะครับหรือจะมีคนค้ำด้วยก็ดีนะครับขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับออกได้หมดเลยนะครับก่อนปีใหม่เอารถไว้ใช้สักคันนะครับแนะนำให้โทรหาผมนะครับเอาขับรถขับกลับบ้านกันนะครับเพราะไฟแนนซ์จะปิดแล้วนะจะปีใหม่แล้วเหลือแค่ไม่กี่วันนะครับรีบโทรหาผมติดด่วนๆเลยนะครับ ฝากไว้ เป็นหนึ่งในดวงใจนะครับเป็นในตัวเลือกนะ รถสวยเกรด A คัดคุณภาพนะครับช่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เพ่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ